ไปว้าย อ้าวตาย โอ้โห
Major
ประทานโทษ
Vital signs critical.
โอ้โหเริ่มไกลมากนะขนาดเซฟแล้วนั้นนะ ไปไปไป ไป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 เราแบบเร่งสปีด จบ จบข่าว โอเค ค่อยๆเดินเนาะ ไปทางไหนนี่มันอะไรเนี่ย ไม่มีส่งเพิ่มเลือดบ้างเหรอ อะไรอะ อ้า เกิดอะไรขึ้น โอ้ยดอก อ่าฉลาดด้วยนะ เฮ้ย ช่วงเวลาแห่งการวนลูป อ้าว ไม่โดนเฉย เฮ้ย เฮ้ยจะว้ายอีกแล้ว โอ้ยเบื่อแล้วนะ เออเดี๋ยวตกตายอีก ปืนยิงไม่เป็นอะไร เออ สวย อันคัดของจริงค่ะ ตายแล้วกูไม่สั่งตัดด้วยเอาเซเออ คลิปยาวช่างมันอย่าไปแคร์ อืม ไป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  ไปค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้ยมันต้องยังไงล่ะเดี๋ยวนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องยังไงล่ะเนี่ยงงเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ หรือว่าเรารอยืนดูก่อนไหม เนี่ยวนลูปมาสี่ห้ารอบแล้วเนี่ย คนดูคงจะบอกว่าทำไมอีนี่ตายบ่อยจัง คือขอโทษตามบอกตามจริงนะคะ กูขี้เกียจ uncut ค่ะ กูขี้เกียจตัดค่ะ คลิปนี้ก็เลยจะเป็นการ uncut แทนนะคะ ยิงเปิดไม่ได้ด้วยนะ ต้องไปเปิดเองอีก อ่ะดีดีดี อ่ะ อ่ะ แล้วไงต่อ อ่ะเนี่ยรอลืนยืนดูแหละ มันไม่มีทางขึ้นไปต่อเนาะ หรือว่ามีวะ ลองดูให้ดีดิ ไม่มีอ่ะ หรือว่าเหมือนเราต้องรีบ รีบไป อ้าว ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย ฮะ ว้าย อีกแล้ว อีดอกทอง ข่วย เราต้องใช้ความเร็วหรอ ฮะ มันต้องใช้ความเร็วหรอหรือยังไง แอบงง อุ้ยเราตายตรงนั้นน่ะมาสี่ห้ารอบแล้วมั้งน่ะ ทำไมมันไม่เซฟจุดใกล้ๆให้นะ หรือว่า เดี๋ยวนะ มันให้ระเบิดเรามาใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลองทดสอบดู ดอก ไป อ่ะ ปั่น เพราะเราไม่น่าจะขึ้นทันมันเร็วมาก อ้า อีโง่ แล้วมันต้องยังไงล่ะ ฮะ แล้วมันต้องยังไงล่ะเธอบอกฉันสิ แอบงงแล้วนะเนี่ย แล้วเราตั้ง คือแบบ เนี่ย ทางนี้มันก็ไม่มีทางขึ้นแล้วอ่ะ ยังไงอ่ะ คือแบบเราขึ้นไม่ทันแน่นอนอ่ะ ชุบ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 เอ้า ขึ้นทันเว้ยรอบนี้ วิรอบนี้ขึ้นทันว่ะ อ่ะ เปิดแล้วยังไงต่อ อ่ะลองสิ โอ๊ย อ่าฮะ อ๋อ โอเค อ่ะ เสี่ยงด้วย ว้าย โอ้ย ต้องใช้ความเร็วขั้นสุดไปอีก อื้อหือ กว่าจะผ่านมาได้ อาจารย์ อืม เซฟแล้ว มา ทางนี้มีอะไรไหมอ๋อทางนี้ไม่มีอะไรโอเค ได้ยินเสียงแล้ว โอ้โห เพิ่มเลือดก็ไม่มีให้ดิฉันนะคะ อืม อุ๊ยจ๊บ อะไรอ่ะ อ่าฮะ อะไรกดได้ก็กดมั่วหมดเลยกู โอเค อ้าว อ่ะแล้วไงอ่ะ กลับเหรอ อ่าฮะ น้ำถูกส่ง ส่งไปไหนอ่ะ น้ำถูกส่งไปห้องนั้น มีห้องนั้นนี่ อ้าว ไม่มี ว้าย เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย เร็ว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 เก็บทอง โอ้ย
Let's get the hell out of here.
โอ้โห
Get
อ้าว ไปไหนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลองย้อนกลับดูก่อน เอาแล้วกู โซนดี คือเกมมันไม่บอกอะไรเราเลยอ่ะ คือเรามาจากโซนนั้น ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ่ะ โอ้โอ เอ้ย ว้าย ตายได้ไง คือเนี่ย ออกซิเจนกับไอเนี่ย ถูกส่งมาแล้ว ใช่ไหม เดี๋ยวหน่อยนะ ลองลองเข้าไปเช็คอีกทีนึง เนี่ย pressing room เนี่ย on on เนี่ยก็กดไม่ได้แล้วอ่ะ อ่ะโอเค ตรงนี้ก็กดแล้วเนาะ กดแล้วเพื่อความชัวร์ ในห้องนู้นก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้ว แล้วตรงนี้มันก็ลำเลียงมาเรียบร้อยแล้ว เนี่ย อ่าฮะลำเลียงมาแล้ว แล้วไงต่อ หรือว่าเราต้องไปตามท่อ โซนดี เนี่ย ท่อมันลำเลียงมาแล้ว อ่าฮะ อ้าอีพวกนี้มันดอกทอง ทำไมเราฆ่ามันไม่ได้นะ อุ๊ยโอ้ เฮ้ย นี่กูมาติดในวังวนอีกแล้วเหรอเนี่ย อ้าอีพวกนี้ เฮ้ย กูอยากฆ่าจริงๆ อ้าว โอ้ย ช่างเปรตอีตัวอีตัวคุราคินี่อีตัวเอเรียน โอ้ ย อ้า มันต้องทำยังไงอะอีตัวเนี้ยคือแบบงงมาก อ้าว ตาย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  นี่ฉันกลับมาวังวนอีกแล้ว วังวนนั้นกูเพิ่งออก กูเข้าวังวนใหม่อีกแล้ว โอ้ เออ ออกได้สักที เฮ้ย เหมือน power ยังไม่ออนอ่ะ แล้ว ห้องพลังงานอยู่ไหนล่ะ
Okay, we might live longer if we work together.
ขอดูแป๊บ มีห้องอีกนี่นะ